สวัสดีครับ แต้มนี้มาดูปัดขวานะครับแอดมินจะพยายามเดินแต้มปัดขวานะ มาดูกันเป็นยังไงปัดขวานะครับ อันนี้นะครับแอดมินจะตอบปั๊บออกอย่างนี้ครับก็เรียกปัดขวานะครับ ต่อคู่แข่งออกไปทรงนี้ดูซิว่ามันจะเล่นได้ไหมนะครับ ก็เรียกว่าปัดขวานะครับแต้มปัดขวา อันนี้ต้องรีบเข้ามุมแล้วไม่งั้นจะแพ้นะครับ หาแต้มแปลกๆมาเล่นนะครับไปเลยไม่ต้องกลัวครับปัดขวา แต้มนี้เรียกปัดขวา ต่อปัดออกไปทางขวามือ <coughs> มานี่ ขึ้นไปครับผม ขึ้นนี่ ไปทางนี้ อย่าไปเข้ากินหมายเลขเก้านะเป็นเรื่องเลยนะ <laughs> ผมเดินสามสิบยี่สิบห้าเลยนะ แทรกไป หนึ่งมานี่ ขึ้นนี่ อูถามว่าเล่นยากไหมเล่นยากครับ เล่นยากมากปัดขวา ปัดขวาปัดขวามานี่ ขึ้นนี่ไปเลย <coughs> แต่ก็ระวังให้ดีนะครับแต้มอะไรมันก็ชนะ กันได้หมดนะครับถึงจะเสี่ยงไม่เสี่ยงมันก็มีสิทธิ์ที่จะชนะกันได้หมด แต้มอะไรก็ช่าง ไปนี้ เข้ากินเลย อ้าว โยนให้เรากินซะแล้วโอ้เข้ากินเราแบบนี้ หนีสิครับงานนี้หนีสิครับ โอ้เขาหลุดเข้าฮอตเลยทีนี้ เขาหลุดเข้าฮอตเราทำวิธีหักศอกดีกว่าเนาะ กินสองหักศอกเพื่อไปตกหมายเลข เก้า ไปนี้ กินสองหักศอก นี่ มานี่ก็ ดักไว้ก่อน อ้าวแล้วทีนี้พลิกผันแล้วครับเราชนะเฉย <coughs> ขึ้นมา ไป ดีมากที่ไม่เดินกองโจรผมจะได้ปัดขวาได้นะครับ ต้องขอบคุณคู่แข่งที่ไม่เดินกองโจร มานี่ก็ขึ้นนี่ก็ ปัดขวาเลยงานนี้ เราปัดขวาอย่างเดียว ขึ้นนี่ก็ไปนี่ มานี่ เบียดเข้าไปก่อน มานี่มานี่ ขึ้นนี่ครับ เข้านี่ ขึ้นนี่เป็นสามเรียง อย่าเดินสิบแปด สิบสี่นะผมเดินสิบห้า สิบเก้าเลยนะ <laughs> อย่าเดินผิดนะครับอย่าเดินผิดเด็ดขาด อย่าอย่า <coughs> ขึ้นนี่ ไปทางนี้ ปัดขวาปัดขวา เอาแล้ว มีต่อ ไปนี่ครับผม มานี่ ไปนี่งานนี้ ไปทางนี้ <coughs> เข้ามานี่ไปนี่เลย อีมีทิ้งร่มไหมเอ่ยลืมอ่านดูโอ้ตาย เลยยังไม่ได้ดูเลยว่ามีทิ้งร่มไหม รีบเดินไปหน่อยครับเมื่อกี้นี้ เส้นไปเลยงานนี้ ลงเข้าฮอตนะครับเส้นไปแล้วลงเข้าฮอต ขึ้นนี่จะได้กินฟรี กินก่อนหนึ่งตัว มานี่ กินนี่แล้วก็เข้ากินนี่อีกทีนึง มานี่ โดนกินฟรีหนึ่ง มานี่ก็ ขึ้นนี่ไปหนึ่งตัว มานี่ ไปนี่ ขึ้นนี่ เราเดินให้กินหนึ่งตัวแล้วก็เดินมาเข้ากินดีกว่าเนาะ มาจับกินจะได้เสมอนะครับ เพราะยังไงเขาก็กันไม่ทันอยู่แล้วนะครับ อ่ะเราขอเสมอไป อ้าวไม่ยอมให้เสมออีก จะยังไงล่ะคุณก็ขอเสมอไปแล้ว อ่ะไม่ยอมให้เสมอก็งั้นยอมแพ้ไปเลย ยอมแพ้ไปเลยเอานะงั้นชอบชอบชนะก็ไม่ว่ากัน <coughs> ไม่ว่ากันครับชอบชนะ ขอเสมอไปสองครั้งไม่ให้ก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่า ไปนี่ครับ ไม่ว่าไม่ว่า โอเคขึ้นนี่มานี่จะปัดขวา ขึ้นนี่โอ้โหไม่ยอมขึ้นสูงเลยครับ เขาไม่ยอมขึ้นสูง ไปนี่ก่อน ขึ้นมาไหมโอ้ไม่ยอมขึ้นอีกนะ ยังไม่ยอมขึ้นอีกเอาไปอย่างนี้เอาดูซิจะขึ้นไหม เออขึ้นมาสักหน่อยอยากปัดขวาไม่เข้าใจกันเลย <laughs> ไอ้คนก็รอปัดขวาอยู่ <coughs> ขึ้นมาแล้วทีนี้ อยากจะปัดขวาไม่เข้าใจกันเลยนะครับ โอเค ขึ้นนี่ขึ้นไป มานี่ ต่อไป ต่อไปต่อไป มานี่ <coughs> ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ เข้ากินไปเลย ปิดมา ขึ้นนี่ ถ้าเป็นผมผมจะต่อนะผมจะไม่อุดนะครับ เมื่อสักครู่ที่ขาวเดินหนึ่งมาหกในที่หงายเดินหนึ่งมาหกถ้าเป็นผมผมจะต่อนะผมจะเดินสามมาเจ็ดหรือสามมาแปด เพื่อต่อมาดักหน้านะครับแต่เขาอุดนะครับ พออุดแล้วมันดูไม่ดีเลยทีนี้ อุดแล้วดูไม่ดี โอเคครับถ้าเป็นผมผมจะต่อเมื่อกี้นี่ เข้านี่ครับผม กินไป เข้ามาเข้าฮอต เราก็เข้าฮอต ถ้าเราจับกินหนึ่งตัวได้เราได้เปรียบเลยนะ คือเราชนะเลยนะครับ มันจะกลายเป็นสามต่อสองทันที <coughs> เราจะได้เปรียบขึ้นมาทันทีนะครับเนี่ยครับ แต้มนี้ นั่นนะครับคู่แข่งรู้ตัวเลย เล่นยาวไปก็แพ้อยู่ดีนะครับ ขึ้นไป มานี่ขึ้นมาสูงๆท่านขึ้นมาสูงๆไม่ต้องกลัว ขึ้นมาสูงๆ ขึ้นมาสูงๆ <laughs> คนหนึ่งก็รอตัดข้างอยู่เนาะก็เลยไม่อยากขึ้น มานี่ ทีนี้คู่แข่งเดินมาส่งนี้ เบียดไป ฮะโดนอะไรเนาะนี่เรา โดนอะไรเนาะนี่ โดนสาม มา มานี่มานี่มานี่ กินมาทางนี้ มานี่ มานี่ <coughs> มันบอกนี่ ขึ้นไป เหยียบมานี่ ไปเลยเหยียบมิดไม้ไปเลย เอาไม่ยอมให้กิน เหยียบมิดไม้ไปเลยขึ้นนี่ ลงนี่เลยครับงานนี้กินไป ขึ้นนี่ เข้านี่ไปเลย มานี่กินฟรีซะเนาะ กินฟรีหนึ่งตัว เรียบร้อยครับผม ปัดขวา ก็ถือว่าใช้ได้นะครับปัดขวา ขึ้นไปครับมานี่ ขึ้นมาเลยครับสูงสูงมาเลยเออนั่นแหละชอบชอบชอบ จะได้ปัดขวาถนัดถนัดหน่อย จะได้ปัดขวาถนัดถนีธนีถนัดพัวเข้าไป ปัดขวาไปเลย มานี่ก็ เร่งมือขึ้นไป เอาต่อเขาก็ปัดเหมือนกันเว้ย <laughs> เขาก็เร่งปัดเหมือนกันนะครับงานนี้ เอาแล้วขึ้นมาตีวง เราก็เริ่มขึ้นขยับขยาย อืม เข้าไปทางนี้ มานี่ ขึ้นนี่ ไม่แน่อาจจะได้ดักทิ้งล่มนะเนี่ย ไม่แน่อาจจะได้ดักทิ้งล่ม ขึ้นนี่มานี่ให้กิน แล้วเราก็สะบัดไปอีกจังหวะหนึ่ง กินไปตกหมายเลขสองก็น่าจะสวย ขึ้นไปครับ เย่ ขึ้นนี่ ตามมาจับกิน อ้าว ให้กิน เอาแทรกกินฟรี แทรกกินแล้วหนึ่ง อืม ไปนี่ ไปนี่ เอาละครับรอจังหวะแล้วทีนี้ อืมแป๊บหนึ่งนะ คิดดีๆก่อน อืม ขึ้นนี่ กินนี่หนึ่งตัว มุดเข้าไป อืม เข้ากิน ไปนี่ ถ้าเราต่อได้หนึ่งตัวเราก็เรียบร้อยครับเราชนะ เรียบร้อยครับ ไม่ต้องมาทำอะไรมาก ขึ้นมา ไป ขึ้นมา รอปัดขวาขึ้นมา ขึ้นมา มานี่ ปัดขวานะครับ เขาเรียกว่าปัดขวาปัดขวางานนี้ ขึ้นนี่ แทรกขึ้นไป มันจะคล้ายๆกับตัดหน้าหรือตัดข้างนะครับ คล้ายๆกันนะ คือมันปัดไปเข้ามุมนะครับ มันปัดไปเร็ว เร็วเหมือนเป็นการเร่งเกมไปเข้ามุมได้เร็วกว่า เข้านี่ เอาละครับงานนี้เราน่าจะได้เสี่ยงแล้วพวกเข้าไป ไปแล้วงานนี้ มานี่ก็ไปแล้วงานนี้ มานี่ก็ไปแล้วมานี่ก็กิน ถ้านี่โดนทิ้งล่ม แน่ๆไม่ดีไปนี่ไปนี่นะครับไปนี่ มานี่ ไปนี่ มานี่ เอาละงานนี้ ขึ้นเข้าฮอต อ้าวเขาได้จังหวะต่อมาเข้าฮอตเลยทีนี้ ขึ้นไป โฉบมานี่ก่อน โฉบมานี่โฉบมานี่ หืม ทิ้งร่ม ผมกินทางนี้นะ ผมไม่เอาเบี้ยกินนะครับ <laughs> แกคิดผิดนะเนี่ยแกคิดผิด นี่ก็ ปล่อยให้กินหนึ่งตัวเลย คิดผิดนะครับ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ